Patch หรือ arm สารพัดประโยชน์ สามารถนำไปเย็บติดหรือว่ารีดติดข้าวของเครื่องใช้ได้ค่ะ คอลเลกชัน I Love Bunny กับลายกระต่ายน่ารักน่ารักถึง 14 ดีไซน์เลยค่ะ ได้ไปทั้งเซตเลย เล่นได้ง่ายๆเพลินๆในเว็บเลยค่ะ เลือกลายปักของเราย่อขยายได้ เคลื่อนย้ายได้ แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรเปลี่ยนสี match กันให้เพลินๆไปเลยได้ถึง 3 บรรทัดนะคะ แต่ถ้าอยากลดเหลือ 2 เหลือ 1 บรรทัดก็สามารถลบตัวอักษรได้ค่ะ ตัวอักษรใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วย แล้วเราก็เคลื่อนย้ายให้ match กับลายปักของเรา แล้วก็ดาวน์โหลดไปปักได้เลย สนุกได้ทั้งจักรปักเล็ก แล้วก็จักรปักใหญ่ สามารถสร้างลายปักได้แบบ 1 ต่อ 1 เลย แล้วก็แบบ unlimit ด้วยนะคะ เล่นในเว็บ ดาวน์โหลดครั้งเดียวเล่นได้ตลอดไปเลยค่ะ รับประกันความน่ารักกับน้องกระต่าย 14 ดีไซน์ ชิ้นนี้ปักบนผ้าคอตตอน หนังเทียม ผ้าซูเวด ผ้าขนสั้น ผ้าบูลูก แล้วก็ผ้าสักหลาดอัดแข็งค่ะ เข้ามาทดลองเล่นก่อนได้ที่เว็บ embroiderytag.co หรือว่าจิ้มที่ลิงก์ตามมาเลยค่ะ